สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภักดิ์ศรีวงทีนะคะ เป็นกลุ่มแปรรูปและจำหน่ายผ้าทอพื้นบ้าน บ้านเลขที่ 121 หมู่ 1 ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ค่ะ เอกลักษณ์แล้วเหรอคะ ก็จะเป็นลายประยุกต์ผสมโบราณนะคะ แต่ก็จะเน้นพื้นสีโดยส่วนมากเป็นคนชอบสีม่วง สังเกตจากผ้าจะสีม่วงสีครามจะเยอะจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็จะแล้วทางกลุ่มก็จะมี ตัดเย็บ แปรรูป โดย ปกติ คือจะ ทำตามออเดอร์ของ ลูกค้าที่ออเดอร์มาค่ะ รับทำออเดอร์ได้ในลายที่เรามีนะคะ ก็คือออเดอร์ลูกค้าจะสั่งได้อย่างเรามีลายนี้อยู่แล้ว ลูกค้าอยากได้สีอื่น เราก็สามารถทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้แนวคิดใหม่ ๆนะคะ ก็คือมีกะที่อยู่กับอาจารย์แล้วมีพลังค่ะ อยากทำนู่นอยากทำนี่ คือ โดยปกติแล้วก็ ทำตามออเดอร์ของลูกค้ามันก็ดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้อยากทำเป็นงานของตัวเองบ้าง ก็คืออยากทำคอลเลกชันของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี Facebook ตอมแต้มหรือไม่ก็สุธิษาผ้าทอนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายทุกวันเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ตลาดนัดชาวไร่ หรือตลาดนัดประชารัฐ ฝั่งตลาดนัดประชารัฐ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็จะอยู่ที่บ้าน แล้วก็จะติดต่อได้ก็ 0821464877 ค่ะ